สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องการรีวิววันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ขนาดเล็กยอดนิยมที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งคันนั่นคือ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำสมัยภายในที่หรูหราเกินคลาสสมรรถนะที่ดีขึ้นและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองในกลุ่มรถยนต์ Eco Car หรือ Subcompact Car ปีนี้เลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Yaris รุ่นใหม่ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะด้านหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบรังผึ้งขนาดใหญ่ผสมผสานกับขอบโครเมียมบางๆอย่างมีรสนิยมไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความเท่ได้อย่างลงตัว ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่พาดผ่านอย่างมีมิติเสริมให้ตัวรถดูยาวและปราดเปรียวขึ้นกระจกมองข้างทรงสปอร์ตพร้อมไฟเลี้ยวแบบเลดล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่ดูทันสมัยและลงตัวกับสไตล์ของรถเส้นหลังคาลาดเอียงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความไหลลื่นในทางอากาศพลศาสตร์ส่วนท้ายรถก็ไม่น้อยหน้าไฟท้ายแบบเลด Signature Light เชื่อมต่อเป็นเส้นยาวดูล้ำสมัยและมีเอกลักษณ์มากขึ้นฝากระโปรงหลังออกแบบให้เปิดใช้งานได้สะดวกและกันชนหลังก็มีเส้นโครเมียมเสริมให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้นถึงแม้จะเป็นรถไซส์เล็กแต่ดีไซน์โดยรวมบอกเลยว่าดูแพงและกลมกลืนทุกมุมมอง เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Yaris สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่เกินคาดสำหรับรถในกลุ่มนี้ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้เรียบหรูและใช้วัสดุที่ดูดีขึ้นกว่าเดิมเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพดีพร้อมการเย็บตะเข็บแบบสปอร์ตพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังทรงใหม่ที่ให้สัมผัสดีเวลาขับขี่หน้าจอแสดงผลกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงคุณภาพดีรอบคัน แผงคอนโซลหน้ามีการออกแบบให้ดูสะอาดตาพร้อมไฟ Ambient Light สีอ่อนที่ช่วยเพิ่มบรรยากาศหรูหราในเวลากลางคืนพื้นที่ภายในถึงแม้จะอยู่ในกลุ่มรถเล็กแต่การจัดวางเบาะและฟังก์ชันต่างๆทำให้รู้สึกว่ากว้างขวางกว่าที่คิดโดยเฉพาะพื้นที่เหนือศีรษะและช่วงขาสำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่ทำได้ดีพอสมควร ในด้านเทคโนโลยี Yaris สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมฟีเจอร์เด่นๆ เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วย ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติและกล้องรอบคันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ด้านสมรรถนะ Yaris สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual วี วี ที ไอ ซึ่งถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นให้กำลังประมาณ เก้าสิบสอง แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ที่ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้นมีอัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ สามถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากในกลุ่มนี้ ระบบช่วงล่างมีการปรับจูนใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากยิ่งขึ้นทั้งบนถนนในเมืองและการเดินทางไกลเสียงรบกวนในห้องโดยสารลดลงอย่างชัดเจน จากการปรับวัสดุกันเสียงและซีลตามขอบประตูพวงมาลัยไฟฟ้า ให้น้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายในทุกความเร็ว Yaris ใหม่ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่แบบ Eco และ Power ให้ผู้ขับสามารถเลือกตามความต้องการได้อีกด้วยช่วยเพิ่มความสนุกในการขับและยังคงความประหยัดในเวลาเดียวกันระบบเบรกและการควบคุมต่างๆทำงานได้แม่นยำไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือขับบนถนนลื่นๆในช่วงฝนตก สุดท้ายมาดูเรื่องราคากันครับ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย โดยราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งแต่ละรุ่นจะมีความแตกต่างในเรื่องของอุปกรณ์เช่นระบบความปลอดภัย จอแสดงผล ล้อแม็ก และวัสดุภายใน เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่สวยหรูขึ้นเทคโนโลยีทันสมัยความปลอดภัยครบถ้วนและสมรรถนะที่ประหยัดและเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ขนาดเล็กที่ขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมัน และยังมีความสวยงามโดดเด่นบนท้องถนน Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถเล็กสำหรับขับไปทำงานหรือใช้งานในเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและมั่นใจในทุกครั้งที่ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือผู้ที่ชอบความเรียบหรูในรถคันเล็กคันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรีวิวในวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องการรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ